รีวิวเช็ควาล์ว made in Thailand ค่ะ เช็ควาล์วตัวที่ทุกคนเห็นอยู่ ข้างหน้านี้นะคะ เป็นเช็ควาล์วที่ผลิตในเมืองไทยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ เช็ควาล์วมีหน้าที่ปิดน้ำอัตโนมัติทันที ก่อนที่น้ำจะไหลย้อนกลับจากทางส่งไปกระแทกตัวปั๊มนะคะ ก็คือเป็นตัวที่ถ้าทางเวลาที่เราเปิดน้ำเช็ควาล์วก็จะเปิดบานพับเพื่อให้น้ำส่งไปได้ แต่พอเวลาที่เราปิดวาล์วใช่ไหมคะ หรือปิดระบบน้ำเนี่ย น้ำในท่อส่งไหลย้อนกลับมาจะไม่ไปกระแทกตัวปั๊มเพราะเช็ควาล์วจะปิดน้ำก้อนนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของการมีเช็ควาล์วค่ะ เช็ควาล์วที่ดีก็คือเช็ควาล์วที่มีบานพับ ใหญ่หรือรูน้ำเวลาเปิด รูน้ำเวลาที่เปิดเนี่ยเปิดได้กว้าง รูน้ำใหญ่นั่นเองนะคะ เช็ควาล์วของไทยก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งหรือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีรูน้ำเปิดกว้างนะ วันนี้พึ่งก็เลยพามาดูนะคะ ทั้งสองตัวนี้ตัวเป็นเช็ควาล์วของไทย ตัวนี้เป็น 4 นิ้ว ตัวนี้เป็น 6 นิ้วนะคะ ความพิเศษของเช็ควาล์วกปภหรือว่าเช็ควาล์วของไทยเนี่ยก็คือเขาจะมี วาล์วระบายน้ำทำให้น้ำเนี่ย สามารถไหลย้อนกลับจากฝั่งหนึ่งของบานพับไปอีกฝั่งหนึ่งได้ มันมีประโยชน์ยังไง เนื่องจากว่าพอเวลาที่เรา ปิดน้ำใช่ไหมคะ แล้วบานพับปิดเนี่ย ถ้าเราเปิดวาล์วนี้นะ น้ำจากอีกฝั่งหนึ่งในฝั่งทางส่งสามารถ ย้อนกลับไปอีกข้างหนึ่งของบานพับได้ เพื่อที่ไปกรอกน้ำในฝั่งทางดูด หรือเติมน้ำในฝั่งทางดูดได้ ในกรณีที่ทางส่งอยู่สูงกว่าปั๊มน้ำนะคะ ในกรณีที่ทางส่งอยู่สูงกว่าปั๊มน้ำนะ น้ำจะสามารถไหลย้อนกลับไปได้ แต่รูเนี้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก รูด้านในเนี่ยประมาณปลายตะเกียบนะคะ ทั้ง2ไซส์เลย เช็ควาล์วกปภเนี่ยจะมี 3 ไซส์ 3 นิ้ว 4 นิ้ว 6 นิ้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักข้อความมาได้หรือ CF ตามรหัสที่ขึ้นได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ